สวัสดีครับ ผมหมอย้ง TikTok ครับ หมอย้ง TikTok จะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับรางวัล TikTok Award Thailand ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ หมอย้ง TikTok เริ่มทำคลิป TikTok แรกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ตอนนี้เป็นเวลา สอง ปีแล้วครับ หมอย้งมีผู้ติดตามทั้งหมด สี่แสน กว่า และมียอดคลิปถูกใจ ห้า ล้านกว่าแล้วครับ หมอย้งขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ได้มาดูคลิปหมอย้งในทุกๆวันนะครับ หมอย้ง TikTok เป็นหนึ่งในวงการการศึกษาทางด้านการแพทย์และสายสุขภาพ เป็น Best of Learning and Education Awards เป็น TikTok Creator และจะขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมงานประกาศรางวัล TikTok Award Thailand สองพันยี่สิบสอง หมอย้ง TikTok ได้ร่วมสร้างบทเรียน คลิปต่างๆ ให้ความรู้ทางด้านสุขภาพที่น่ารู้สนุกมากกว่าที่คุณคิดในทุกๆวัน ตลอดระยะเวลาช่วงปีที่ผ่านมานะครับ หมอย้ง TikTok ขอขอบคุณแอปพลิเคชัน TikTok และผู้ที่ติดตามหมอย้งทุกท่านรวมถึงผู้ได้รับชมคลิปวิดีโอของหมอย้ง TikTok ในทุกๆวัน ซึ่งทำให้หมอย้ง TikTok ได้เปลี่ยนชีวิตในช่วง หนึ่ง ปีและ สอง ปีที่ผ่านมาครับ หมอย้ง TikTok เป็นคุณหมอที่ให้ความรู้กับทุกคนในทุกคลิป และมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเป็น Best of Education หมอย้ง TikTok จะเป็นผู้นำในด้านการสร้างคอนเทนต์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกคนในทุกวันในทุกๆคลิป และหมอย้งขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำคลิปดีๆ ทางด้านสายสุขภาพ ให้เป็น TikTok Creator อันดับหนึ่งของ TikTok Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ